วันศุกร์ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ 21 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรนะคะ ที่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณบ้าง สิ่งไหนที่ต้องระวังสิ่งไหนที่ต้องรับรู้รับทราบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะอ่ะขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่นะ ใครที่อยากดูส่วนตัวจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเป็นค่าครูให้มีก่อนนะคะ พลังงานแรกนี้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆโชคดีกันไปเลยนะคะอ่ะบอกเลยว่าพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด มองไม่เห็นทางนะคะ มีใครตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตเฮ้ยมันจะไปยังไงต่อ มองไม่เห็นทางนะคะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องงานก็แล้วแต่ มองไม่เห็นทางหาทางออกไม่เจอมี่บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ตอนนี้คุณนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิอย่าขาดการปฏิบัติเด็ดขาดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาท่านจะเปิดทางให้เรานะคะ เรามาดูกันว่าคุณจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ไหมในช่วงวันที่ 31 ถึง 20 ถึง 31 โอ้โห นี่ไง ทำไมจะผ่านไม่ได้ละจ๊ะนะคะ เมื่อกี้นะคะไพ่ขึ้นมานั่นแปลว่าพลังงานของคุณอาจจะกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายการเงินนะอ่ะแต่นี่คือ10เหรียญขึ้นมานั่นแปลว่าไม่ธรรมดานะคะ คนที่เจอคลิปนี้คนวันศุกร์นะมี่บอกเลยว่าหลังจากนี้ไปคุณจะมีเงินเข้ามาได้ใช้จ่ายค่ะ ได้มาแน่นอนได้เป็นเงินก้อนนะคะ21-31 กรกฎาคมนี้อาจจะมีโชคเข้ามาอาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือ หรือใครที่ทำธุรกรรมอะไรไว้คุณจะได้เข้ามานะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่คุณจะต้องไปสวดมนต์นะคะ มี่บอกเลยนะ การสวดมนต์คือสำคัญมากนะ บอกทุกคลิปบอกทุกครั้งว่าสวดมนต์เถอะนะคะ วันนี้ถ้ามองไม่เห็นทางออกทางออกที่ดีที่สุด ทางเดียวที่จะช่วยคุณได้นะคะ คือการสวดมนต์สิ่งที่มองไม่เห็นจะหนุนคุณอยู่นะคะ เขารอส่วนบุญอยู่ บางทีสิ่งที่คุณจะได้แล้วอ่ะมันเหลืออีกนิดเดียวนะคะ เจ้ากรรมนายเวรยังไม่เปิดทางให้คุณ เพราะฉะนั้นสวดมนต์อย่าขาดนะคะ สิ่งดีๆรออยู่ขอดูพลังงานต่อไปนะคะ พลังงานนี้3ดาบนะคะ ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งคำพูดคำจานะคะ ความบาดหมางหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้จะเจอเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมดีเสมอนะคะ ขอให้เขาเรียกอะไรยอมรับแล้วก็ไปต่อนะคะ ชีวิตของเราไม่ได้อยู่แค่คนคนเดียวหรือไม่ได้อยู่แค่เรื่องเรื่องเดียวนะคะ มีมาแล้วก็เขาเรียกนะ ตั้งอยู่ดับไปขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นพลังงานใบสุดท้ายอยากอวยพรอะไรคุณ มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ โชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้นะ ในช่วงสัปดาห์วันที่ 21-30 กรกฎาคมนี้มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดหรือมีเกณฑ์ท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นมีขอให้คุณโชคดีนะคะ คนที่เจอคลิปนี้